สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องของการพิมพ์หนังสือราชการด้วยโปรแกรม Microsoft Word ในรายวิชาพิมพ์ไทยเบื้องต้นกับอาจารย์สุภาพรกันนะคะ
ด้วยโปรแกรม Microsoft Word เบื้องต้นเราจะต้องตั้งค่าในโปรแกรมการพิมพ์ก่อนนะคะ การตั้งค่าขอบกระดาษเราจะชิดทางด้านซ้าย 3 เซนติเมตร ทางด้านขวาเราจะตั้ง 2 เซนติเมตรนะคะ การตั้งระยะบรรทัดเราจะใช้ระยะบรรทัดปกติก็คือ 1 เท่าหรือ 1 ซิงเกิล ในการพิมพ์หนังสือภายนอกเราจะพิมพ์เรื่องคำขึ้นต้นอ้างถึงสิ่งที่ส่งมาด้วย ให้มีระยะบรรทัดระหว่างห่างกันเท่ากับระยะบรรทัดปกติ แล้วเราก็จะเพิ่มค่าก่อนหน้าอีก 6 point นั่นกล่าวคือ 1 enter 6 point นะคะ การพิมพ์ข้อความภาคเหตุ ภาคความประสงค์ และภาคสรุปให้มีระยะห่างของบรรทัดในแต่ละบรรทัดห่างระยะบรรทัดปกติ แล้วก็ค่าก่อนหน้าอีก 6 point นะคะ การย่อหน้าข้อความภาคเหตุภาคประสงค์และภาคสรุปให้มีระยะห่าง ย่อหน้าตามค่าไม้บรรทัดระยะห่างเราจะเท่ากับ 2.5 เซนติเมตรนะคะ การพิมพ์คำลงท้ายให้มีระยะห่างจากบรรทัดสุดท้ายของภาคสรุปเราจะเท่ากับระยะบรรทัดปกติค่ะ หรือ 1 enter 6 point นะคะ การพิมพ์ชื่อเต็มของเจ้าของหนังสือให้เว้นบรรทัดการพิมพ์ 3 บรรทัดนะคะ 4 enter ลงจากคำลงท้ายนะคะ เข้าสู่การปฏิบัติในการใช้โปรแกรม Microsoft Word นะคะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรม Microsoft Word ตรงหน้าต่างที่ปรากฏอยู่ณขณะนี้นะคะ เมื่อเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเข้าไปตั้งค่ารูปแบบตัวอักษรนะคะ ขนาดตัวอักษรนะคะให้เป็น 16 นะคะ จาก TH สารบัญเป็น 16 เรามี 2 วิธีในการที่จะเลือกขนาดตัวอักษรก็คือสามารถเลือกที่สเกลได้เลย หรือจะเลือกที่นะคะที่ A ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ได้นะคะ แล้วหลังจากนั้นเราก็จะมาปรับที่ระยะห่างของบรรทัดนะคะไปที่พารากราฟนะคะ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะมาดูในส่วนของการดึงครุฑเข้ามาสู่หน้าจอหรือ Microsoft Word ของเรานะคะนักเรียนต้องทำการดาวน์โหลดจาก Google นะคะ แล้วก็เซฟไว้นะ แล้วก็คลิกไปที่ Insert ที่รูปภาพ แล้วก็ดึงครุฑเข้ามานะคะ ดึงรูปภาพ นักเรียนจะสังเกตเห็นมุมบนขวามือนะคะ ขนาดของตัวครุฑเราจะเท่ากับ 3 เซนติเมตรนะคะ ถ้าด้านบนมุมบนขวามือไม่ใช่ 3 เซนติเมตรก็ปรับให้เท่ากับ 3 เซนติเมตรหรือใกล้เคียงที่สุดนะคะ หลังจากนั้นเราไม่สามารถขยับ ครุฑได้เราก็คลิก ไปด้านบนนะคะที่รูปภาพแล้วก็ เป็นการเลือกภาพนะคะแล้วก็สามารถที่จะขยับตัวครุฑได้นะคะในการพิมพ์บรรทัดแรกของหนังสือราชการเราจะอยู่ที่ตีนครุฑนะคะระดับ ของการพิมพ์ที่ตีนครุฑ พยายามมองจุดกึ่งกลางของหน้ากระดาษใน Microsoft Word นะคะหลังจากนั้นเราจะมีการตั้งค่าหน้ากระดาษไปที่นะคะ Layout แล้วก็ Margin เลือกนะคะด้านบน 2.5 นะคะด้านล่าง 2.5 นะคะแล้วก็ซ้าย3เซนติเมตรขวา2เซนติเมตรแล้วก็ตอบตกลงค่ะ หลังจากนั้นก็เป็นอันเสร็จ เรียบร้อยสำหรับการตั้งระยะ นะคะตั้งรูปแบบจัดรูปแบบของระยะบรรทัดต่างๆนะคะเราก็เริ่มพิมพ์ได้เลยนะคะตามโจทย์ที่ ให้เราพิมพ์มานะก็จะมีทางด้านซ้ายมือองค์ประกอบนะก็จะเป็นที่ของส่วนราชการเจ้าของเรื่องนะคะมุมบนซ้ายมือนะคะหลังจากที่พิมพ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วเราก็จะย้ายมาทางขวามือนะคะก็จะเป็นที่อยู่ของส่วนราชการเจ้าของเรื่องนะคะ ก็จะพิมพ์ไปเรื่อยๆนะคะ วิทยาลัยเทคนิคสมุทรสาคร นะคะ เราก็จะพิมพ์ไปเรื่อยๆกดแท็บพิมพ์ นักเรียนต้องฝึกพิมพ์บ่อยๆนะคะสำหรับการพิมพ์ หนังสือราชการนะเพราะว่าเป็นลักษณะของการฝึกปฏิบัติเน้นปฏิบัติดังนั้น เพื่อที่จะเพิ่มทักษะในการพิมพ์ได้เร็วนะคะนักเรียนต้องฝึกพิมพ์บ่อยๆ แล้วนักเรียนก็จะเกิดทักษะในการพิมพ์เกิดขึ้นนะคะ พิมพ์ ในส่วนของ ที่อยู่ให้ครบนะคะ ต้องเท่ากันในระยะแรก หลังจากนั้น สังเกตนะคะครุฑบางทีเรามองด้วยสายตาไม่ได้ก็ต้องพยายามปรับให้อยู่กึ่งกลางระหว่างของกระดาษหน้า A4 เรานะคะ พิมพ์ที่อยู่ของส่วนราชการเจ้าของเรื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนักเรียนจะสังเกตเห็นนะคะระยะบรรทัดเวลาเรา enter มาเนี่ยมันจะเป็นระยะบรรทัดปกติ นะคะแต่ที่ครูเคยบอกว่า1 enter 6 point มันจะเป็นระยะอีกระยะหนึ่งเดี๋ยวเรามาดูกันว่า1 enter 6 point นี่เป็นเท่าไหร่นะคะ พอเราปรับ พิมพ์ ที่อยู่ของส่วนราชการเจ้าของเรื่องเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเราจะมาพิมพ์วันที่ค่ะเราจะวิธีการพิมพ์วันที่นะคะเราจะพิมพ์วันที่ตามด้วยเดือนแล้วก็ปีพศเราจะไม่นิยมพิมพ์วันที่ 8 มกราคม เราจะไม่พิมพ์แบบนั้น เราจะพิมพ์ 8 มกราคม 2564 อย่างนี้นะคะ เราจะไม่พิมพ์วันที่ 8 เดือนมกราคม 2564 อันนี้เราจะไม่พิมพ์นะคะ แล้วเขาจะมันเป็นที่ไม่นิยมสำหรับการพิมพ์หนังสือราชการนะคะ นักเรียนสามารถที่จะพิมพ์ไปก่อนได้เลย แล้วนักเรียนมาจัด รูปแบบภายหลังก็ได้นะคะ หรือจะพิมพ์ไปจัดไปก็ได้นะคะ ในระยะห่างของบรรทัดที่จะมีการเว้นระยะ 1 enter 6 point ก็จะมี นะคะ ก็จะมีในส่วนของ ที่อยู่ของส่วนราชการเจ้าของเรื่องมาจนถึงวันที่มาจนถึงเรื่องนะคะ มาจนถึงเรียน อ้างถึงสิ่งที่ส่งมาด้วยเนี่ยเห็นไหมก็คือ 1 enter 6 point เท่านั้นเองนะคะ แต่ถ้าเป็นข้อความในจดหมายไม่ต้องค่ะ ถ้าเป็นข้อความในจดหมาย เราก็จะ enter ปกตินะคะ เป็นระยะปกติ เห็นไหมคะ สังเกต พอเราพิมพ์เสร็จครูพยายามพิมพ์ ให้เสร็จก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะมาจัดลำดับ ระยะห่างของบรรทัดกัน อันนั้นจะดูง่ายกว่าการที่ทำไปจัดไปทำไปจัดไปนะคะ เพื่อจะได้มีเวลาในการตรวจสอบ วิธีการทำ1 enter 6 point วิธีที่ 1 ก็คือเมื่อสักครู่นี้ครูเอาเมาส์ไปวางไว้หลังจากข้อความที่พิมพ์เสร็จแล้วก็ enter ลงมา แล้วค่อยไปปรับสเกลด้านบนให้เหลือ 6 นะคะ อีกวิธีหนึ่งก็คือ enter ลงมาเลย 2 ครั้งนะคะ แล้วก็พิมพ์ข้อความไป แล้วเมื่อพิมพ์ข้อความเสร็จเป็นที่เรียบร้อย นักเรียนก็ย้อนกลับไป บรรทัดก่อนหน้า แล้วก็ปรับสเกลให้เหลือเพียงแค่ 6 นะคะ 6 point เท่านั้น ก็เป็นอันเสร็จสิ้นของการจัดระยะห่างของบรรทัดนะคะ อันนี้เราเข้าสู่ภาคเหตุในส่วนของข้อความและ ภาคเหตุส่วนที่ 1 นะคะ เดี๋ยวเรารอครูพิมพ์สักครู่ นะในการจัดพิมพ์ดีดครั้งนี้นะคะ นักเรียนค่อยๆเรียนรู้ ใครที่คิดว่าฟังเราไม่เข้าใจพยายามเปิดฟัง หลายๆรอบนะคะ ในการพิมพ์หนังสือราชการสิ่งที่นักเรียนมักจะผิดเสมอๆ เพราะนักเรียน มองที่แป้นพิมพ์นะคะ ดังนั้นสมาธิในการพิมพ์ก็จะไม่ปรากฏนะ ก็จะหัน แวกไปวอกมานะคะ ดังนั้นก็ พยายามมองที่แบบพิมพ์นะคะ แล้วก็มือก็พิมพ์จะไวกว่านะคะ อันนี้ครูกำลังพิมพ์ข้อความในย่อหน้าที่ 1 นะคะ ย่อหน้าที่2นะครูปรับและ 1 enter 6 point ดีดกลับขึ้นไป 6 point เห็นไหมคะ ระยะห่างจะดูผิดปกติจะไปจากที่อยู่ ส่วนราชการเจ้าของเรื่องมุมบนขวามือค่ะ เห็นไหมคะ ระยะห่างจะต่างกันเลยนะ
ย่อหน้าที่2นะคะ ย่อหน้าที่2ก็จะเป็น 1 enter 6 point เหมือนกันนะคะ พิมพ์ให้เรียบร้อยแล้วก็มาจัด เห็นไหมคะ ก็จะเร็วกว่าปกตินะคะ ต่อไปเราจะมาพิมพ์คำลงท้ายขอแสดงความนับถือนะคะ ขอแสดงความนับถือ เดี๋ยวเราจะเข้าสู่การพิมพ์วางศูนย์ในส่วนของการพิมพ์ โดยที่เราไม่ต้องจัดระยะใช้แถบเครื่องมือด้านบนเลยนะคะ เพราะว่าคำลงท้ายแล้วก็ ลงลายมือชื่อของผู้ลงนามเนี่ยจะเยื้องมาทางขวาเล็กน้อย ในส่วนของหนังสือราชการนะคะ เราก็จะ enter ลงมา 4 ครั้งนะครั้งที่ 4 ก็ ผู้ลงนามใส่ชื่อผู้ลงนามได้เลย นะคะ ทีนี้เราจะพิมพ์วางศูนย์ เราก็จะดูว่าคำว่าขอแสดงความนับถือเนี่ย กึ่งกลางของขอแสดงความนับถือคือตัวอะไร ก็คือครูนับมาแล้วนะคะ คือตัวคอควาย มันนับจำนวนดีดได้ทั้งหมด 14 ดีด หาร 2 ก็จะเท่ากับ 7 นะคะ ดังนั้นเราก็จะคลิกด้านบนนะคะ ดับเบิลคลิก 2 ครั้ง คลิกคลิกนะคะ แล้วก็จะเจอคำว่า center แล้วก็ตอบตกลง หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเลื่อนเมาส์หรือ cursor ของเรานี่แหละ มาตรงกึ่งกลาง แล้วเราก็เริ่มพิมพ์ชื่อผู้ลงนามลงไปนะคะ เช่นเดียวกันค่ะ การพิมพ์ตำแหน่งของผู้ลงนามก็เช่นเดียวกัน กดแท็บ มาอยู่ตรงกลางนะคะ แล้วเราก็เริ่มพิมพ์ตำแหน่งของผู้ลงนาม ได้เลย นะคะ เห็นไหมคะ สังเกตนักเรียนไม่ต้องชิดซ้ายชิดขวาใช้คานเคาะวรรคเลย แค่เอาเมาส์ไปวางตรงกึ่งกลางนะคะ ที่เราตั้งค่าไว้ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยดีสวยงามตามท้องเรื่องนะคะ หลังจากนั้นก็จะ enter ลงมา 3 ครั้ง แล้วก็จะพิมพ์ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ที่จะทำหนังสือนี้ขึ้นมานะคะ ก็ enter ลงมา 3 ครั้ง แล้วเราก็จะพิมพ์หน่วยงาน ที่เป็นผู้จัดทำเบอร์โทรศัพท์ โทรสาร นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นสำหรับการพิมพ์หนังสือราชการ แล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ ในส่วนของการพิมพ์หนังสือราชการภายใน ที่จะไปพักผ่อน ขอให้นักเรียนทุกคนลองทำแบบทดสอบท้ายหน่วยเรียนดูกันนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ